กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ช่องยายกร kanyakorn 29 เนาะจ้ามื้อนี้ยายกรพาพี่น้องมาย่างท่งพี่น้อง ไปทำงานมามื้อเช้านี่ มื้อเช้ายายกรไปทำงาน 8 โมงเนาะค่ะ เลิกงาน 10 โมงกว่าๆ เนาะค่ะ 11 โมง ก็เลยมีเวลาพาพี่น้องมาย่างเลาะท่งออกกำลังกายจักหน่อยพี่น้องเนาะ เพราะยายกรมื้อนี้บ่ค่อยจะมีเวลาปานใดค่ะ มื้อนี้มีเวลาเนาะค่ะ ก็เลยมาย่างออกกำลังกาย พาพี่น้องไปเลาะท่งเลาะท่า <coughs> ไปหาเบิ่งทุ่งนาธรรมชาติไปซะละพี่น้อง คุยกันเล่นเนาะจ้า พุ้นเนาะค่ะ เบื้องหลังยายกร ทุ่งนาแดดๆ แดดๆ พี่น้องนะ โอ้นค่ะ สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง ทุ่งนาแถวนี้กว้างแฮงจ้าพี่น้อง ไปค่ะ ไปดูเบื้องหลังกับยายกรเนาะค่ะเนาะ ไปกันจ้า พี่น้อง นำคลองน้ำ นำท่งนำท่าจ้า เป็นตามีปู เป็นตามีกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่นจั่งบ้านเฮาเนาะ ยายกรว่าปลานำคลองจั่งซี้บ่อึดเด้พี่น้อง เป็นตาหาจับปูจับปลาเนาะพี่น้องเนาะ ดู นำอันต้องลองจั่งซั้นก็เป็นตาเขียดจะนาหลาย โอ้ยเนาะ เป็นตามีเขียดจะนา แต่ว่าอยู่นี่บ่มีหยังดอกจ้า มันหนาว มันหนาว บ่มีหยังเกิดขึ้นได้พี่น้อง ถ้าบ่ฮ้อนอีหลีมันเกิดบ่ได้ดอกจ้า ก่อนพาพี่น้องย่างค่ะมา ทุ่งนาสุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ย แถวนี้ ก่อนอยู่ไกลในเมืองเนาะจ้า ที่ก่อนอยู่ไกลในเมืองพี่น้อง ห่างจากในเมือง คันสิเข้าไปในเมืองก็พุ้นแหละ จากนี่ไปห้างก็ 3-4 กิโลพุ้นเด้ จั่งสิฮอดห้างพี่น้องเอ้ย จั่งฮอดหม่องซื้อแนวอยู่แนวอยากเนาะ เขาเจ้ามาลอกคลองพี่น้อง เอ้า หม่องฮกก็ฮกเด้ค่ะนี่ ฮกต้นอันนี้ เขาเจ้ามาขุดลอกคลองนาเขาเจ้า โอ้ย ถ้ามันบ้านเมืองไทยเด้นี่ คันมีคลองจั่งซี้เนาะ ฝั่งมันก็สิไปขุดออกปลูกผัก หิ้วน้ำขึ้นไปหดเนาะ แต่มันยายกรอยู่เมืองไทยเด้ <coughs> ปลูกผักนำฝั่งห้วยฝั่งคลองไปเด้พี่น้อง ผักบ่ทันมีให้เก็บพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังนะจ๊ะ มันหิมะเพิ่งสิไป ตอนนี้ก็ยังหนาวมากๆ เลยนะคะ หนาวมากๆ เลย นี่มือจะเป็นน้ำแข็งแล้ว ยายกรว่าสิพาพี่น้องย่างไปพุ้น คือสิย่างบ่ฮอดดอกพี่น้อง หนาว โง่ขึ้นเมือซะดอกเนาะจ้ะ โง่ขึ้นเมือ ไปชมสวนกันพี่น้อง เดี๋ยวยายกรสิไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งกระเทียมป่า มันโผล่หัวส่ำใดแล้ว โอ้ย อยากให้เป็นเมืองไทยเด้ สิมาสอนแมงหน้าง่ำเขียดจะหน้านี่เด้อ มึงบ่ต้องห่วงเลยล่ะทางหลาย น้ำจ่องหล่องจังเสีย เอาเบิ่งแล้วก็คือฮอดบ้านเด้บัด เอาไปพี่น้อง คืนเมือกันจ้า จ้าพี่น้อง ยายกรมารีวิวกระเทียมป่าให้เบิ่งเด้อจ้า กระเทียมป่าเกิดแล้วเด้อจ้า ใหญ่ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง บ่ทันได้พอเก็บนะคะ นะคะ หนาลื่นตื้นอยู่พี่น้อง ในสวนยายกรก็ได้นะคะ นี่นะคะ เกิดหลายพี่น้อง ในมันขูลงมันก็คืนเนาะค่ะ แหย่กันอยู่จ้ะนี่ ค่ะ ย้อนขึ้นมาพี่น้องสิไล่หูไล่ตา นี่ค่ะ เกิดหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าต้นตอต้นพ่อต้นแม่มันนั่น แฟนให้คนมาขุดเอาไปเบิดแล้วจ้า นะคะ ที่จริงถ้าแฟนบ่ให้คนมาขุดนะคะ ต้นพ่อต้นแม่ของเขานะคะ จะอยู่หม่องเป็นแปลนนะคะ บัดนี้ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ คือลูกเขาทั้งนั้นนะคะ ลูกกระเทียมนะคะ ที่ในมันขูขึ้นมายายกรปลูกหลายปีแล้ว 5 ปี ประมาณ 5 ปี 6 ปีแล้วพี่น้อง แต่ยายกรปลูกมันไว้นี่นะคะ ทีนี้มันขยายพันธุ์พี่น้อง มันขยายพันธุ์หลายอีหลีอะ ขยายพันธุ์แล้ว แล้วก็ดกพร้อมเนาะจ้ะ มันสิได้เม็ดทุกปี พอเม็ดมันออกมา มันก็สิขูลงเกิดจังซี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือลูกมันนะคะ ลูกมันทั้งนั้นนะคะ ลูกซุมนี้คือลูก 3 ปี 4 ปีแล้วเด้อค่ะนี่ ลูกกอนี่ 3 ปี 4 ปี มันเกิดแต่ปีแรกที่ยายกรเอามาปลูกเลยนะจ๊ะ ได้เม็ดแรกนะคะ เม็ดแรก อันนี้ก็อัน ซุมลูกมันกำลังสิเกิดนี่ เป็นหนามเลยนะพี่น้อง ยายกรเอาให้เบิ่งนะคะ ไปช้าๆจ้ะ ยายกรสิให้เบิ่งหนาม อันนี้คือเม็ดของปีที่แล้ว มันจะเกิดได้ประมาณนี้พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเม็ดใหม่นะคะ เล็กๆ เป็นเข็มๆ อยู่นี่พี่น้อง ประมาณนี้นะจ๊ะ สาดใส่สวนให้เบิ่งนำพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ สวนยายกรไถดินแล้วปรับปรุงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอปลูกนะคะ เตรียมฤดูกาลเพาะปลูกแล้ว เตรียมพื้นที่ไว้ปลูก ฤดูกาลถัดไปนะพี่น้อง อีกประมาณ 4 เดือน 5 เดือน กะสิพอปลูกแล้วล่ะจ้ะ นะ กะสิได้ปลูกแล้ว มันก็แฟดสลัดจ้ะ แฟดสลัด เมล็ดมันเกิดเองก็เลยปล่อยไว้เนาะจ้ะ นี่ สตรอเบอรี่ สิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง หิมะหนีแล้วก็สิอยู่จังซี่ละจ้ะ กระเทียมโทน กระเทียมโทนจ้ะนี่ กระเทียมโทน แล้วอันนี้ก็คือ ไปหมดแล้ว พี่น้องจำได้ไหม ตอนนั้นมันสวยสวยนะคะ มาเก็บกินดอกมันอยู่ แต่ตอนนี้มันไปหมดแล้ว มันโดนหิมะ มันตายหมดเลยพี่น้อง ตายทั้งยืนอย่างนี้แหละพี่น้อง มันโดนหิมะจ้า มาเบิ่งผักแพวนะคะ เอามาเบิ่งผักแพว สิคืนให้ยายกรบ่ดอก นี่ค่ะ โดนหิมะถล่มทลายนะคะ เหลือแต่ซาก พี่น้องเอ้ย ยายกรหวังว่าเขาสิงอกขึ้นมาอีกอยู่เนาะจ้ะ หวังว่าเนาะ ของทุกอย่าง โดนหิมะถล่มทลาย อันนี้ก็กำลังสิขึ้นพี่น้อง ต้นอันนี้นะคะ เดี๋ยวก็สิขึ้นงามๆ เอา นี่ค่ะ รีวิวสวนให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ไปจ้า